ตรงนี้เป็นเรื่องที่ ละเอียดละอ่อนมากและเปราะบางมากอยากจะให้พ่อแม่พี่น้องฟังตั้งแต่ต้นจนจบ พี่น้องที่นี่ไม่ไรเลยเนาะพอยกขึ้นไม่ได้ได้ฟังจบเนาะแต่ในโทรศัพท์นั้นบ่ว่าเนี่ยได้ปิดฟังผ่อนพี่น้องถึงไม่ฟังเลยข้างหลังเนาะ นะไม่โดได้ไปเขนไหนไปจบตรงไหน นะบางที่รีบพี่น้องนะอืมได้ฟังอยู่ตอนนึงฮิตนึงได้แล้วพี่น้อง
ท่านสามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งเพื่อการเผยแพร่งานศาสนาออนไลน์ได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย นายฮาสัน หมานละโต๊ะ เลขบัญชี ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง เจ็ด เจ็ด เก้า แปด สาม ศูนย์
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน วัสศอลาตุวัสสลามุอะลาอัชรอฟิลอัมบิยาอิวัลมุรสลีน วะอะลาอาลิฮิวะศอฮบิฮิอัจมะอิน ซุบฮานะกะลาอิลมะลานาอิลลามาอัลลัมตะนาอินนะกะอันตันอะลีมุนฮะกีม วะลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮินอะลียิลอะซีม อัมมาบะดุ อัลฮัมดุลิลลาห์พี่น้อง อ่าวันนี้ เหมือนที่ผม บอกไปในสัปดาห์ที่แล้วที่ผ่านมา เนาะเกี่ยวกับประเด็นกัญชงกัญชาพี่น้องที่ว่ายังตกค้างอยู่นะจะมาทำความเข้าใจ ชี้แจงรายละเอียดต่อพ่อแม่พี่น้องเนี่ย ก็คือในประเด็นกรณีสันทนาการ คือใช้กัญชงกัญชาเพื่อความสรานใจเพื่อความสุขเนี่ยเพื่อเอาความเพลิดเพลิน เนาะ ให้กินข้าวร้อยอ่านั่นแหละเนาะ ให้มันร้อยร้อยนั้นพี่น้องอืมก็เรียกว่าสันทนาการเนาะ อ่าซับก็เลยฮะรุ่นใหม่ๆแต่ภาษาบ้านเราว่าให้มันร้อยนี่ อืม กินก็ไปเลยเสียงว่าเต็มจริงกันได้ลูกวักนั่นแหละนะพอใช้สัตว์นั้นก็เสียงว่าลูกโก้มหนึ่งนั่นแหละ นอนเรียกกับทำยาพี่น้องอ่าทำยา เนี่ย ตรงนี้เป็นเรื่องที่ ละเอียดละอ่อนมากและเปราะบางมากอยากจะให้พ่อแม่พี่น้องฟังตั้งแต่ต้นจนจบ พี่น้องที่นี่ไม่ไรเลยเนาะพอยกขึ้นไม่ได้ได้ฟังจบเนาะแต่ในโทรศัพท์นั้นบ่ว่าเนี่ยได้ปิดฟังผ่อนพี่น้องถึงไม่ฟังเลยข้างหลังเนาะ นะไม่โดได้ไปเขนไหนไปจบตรงไหน นะบางที่รีบพี่น้องนะอืมได้ฟังอยู่ตอนนึงฮิตนึงได้แล้วพี่น้อง นั่นเรื่องนี้นี่ อ่าท้าวความไปสัปดาห์ที่แล้ว เราก็ได้เข้าใจว่ากัญชานี่มันคนละฐานกับสุราคนละฐานกับเหล้า และหะดีษที่นบีว่ามาอัสการอกาซีรูฮู นะสิ่งที่ ทำให้มึนเมา โดยการที่เราไปดื่มมันมากัน กอลีลูฮูฮารอมุนถึงฮิตหนึ่งกะฮารัมถึงไม่เมาพอดี ไอหะดีษบทนั้นพี่น้องอุลามะในมัซฮับชาฟีอียะห์ของเราอธิบายไว้หลายๆเล่มตำรา คือไปใช้เกี่ยวกับเรื่องเหล้า เนี่ยไอมาอัสการอกาซีรู นะ ถ้าดื่มมากแล้วมันทำให้เมานี่กอลีลูฮูฮารอมุนถึงฮีตหนึ่งกะฮารัมด้วยนี่ไอ้นี่คือ เหล้าพี่น้องสุราเครื่องดื่มมึนเมา นะ แต่พอมาเรื่องกัญชงกัญชานี่ เนาะอุลามะได้อธิบายเอาไว้เนี่ย ท่านเดิมก็คือถ้าหากว่าหมาก ถ้าหมากนี่ฮารัมพี่น้อง อ่า เนาะนี่เรื่องเรื่องประเด็นสันทนาการก่อนคือการสูบการเสพการกินการดื่มการเคี่ยว โดยที่ไม่เกี่ยวกับเรื่อง ทำยาเลยเนาะในเรื่องยารักษาโรคนั้นไว้แต่เดียวต่างหาก ก็คือไม้ฟาร์มว่าใส่แกงนี่พี่น้องอืมแกงเผ็ดใส่ใบกัญชาได้ไหม อ่า ต้มน้ำร้อนเลยก็ใส่ใบกัญชาได้ไหม เนาะ ใช้น้ำชาก็ใส่ใบกัญชาได้ไหมอ่าพี่น้องว่าแต่เดียวก๋วยเตี๋ยวล่ะก๋วยเตี๋ยวใส่ได้ไหม อ่าแต่ใส่เสียงว่าด้วยนะลูกค้าสด ไม่จะตักเลยพี่น้องยกตัวสดนั่นแหละอ่าเสียงก็ว่าร้อย เนี่ยเกยหาใส่ นั่นนั่นหมดพี่น้องไม่เหลือ <laughs> เนี่ยไม่เหลือ เพราะฉะนั้นอุลามะในมัซฮับชาฟีอียะห์ได้อธิบายว่า ถ้าหากว่าหมากพี่น้องอ่าใส่เข้าไปหมากนี่ ไอ้นี่ถือว่าฮารัม ถ้าหมากนั้นพี่น้องหมากกันเนาะ ถือว่าฮารัม จุดประสงค์คำว่าหมากนี่ก็คือ ใส่เข้าไปแล้วนี่ มันก็ให้เกิดการมึนเมา การสร้างความอ่อนเพลียให้กับอวัยวะร่างกาย สมองไม่สามารถที่จะแยกแยะขาดสมดุล ในการที่จะแยกแยะอันไหนสวยในงามอันไหนเหมาะสมอันไหนดี นอถ้าว่ากินดื่มสูบเสพเข้าไปถึงขั้นนั้นพี่น้อง ไอ้นี่ฮารัม นะไอ้นี่ฮารัมโดยไม่มีการขัดแย้งใดๆ อืมตรงนั้นไม่เลยพี่น้องว่าไม่ใจโรเฉยจนกระทั่งว่าเดินยิ้มอยู่คนเดียวเดี๋ยวละนะไม้ อ่าฮักมาจากโยดนี่ใส่ในแกงเพอืม เอาสักอีดดอก ถ้าว่าฮีดหนึ่งนี่ ฮีดหนึ่งพี่น้องนะ ไอ้นี่ถือว่าไม่ฮารัม ถือว่าเป็นที่ฮารอส ถือว่าเป็นที่อนุญาต เนี่ยเนี่ยจบเกณฑ์นี้พี่น้องเนี่ยจบก่อนนะเดี๋ยวพี่น้องที่ปิดเกณฑ์นี้เลยก็ไปเสียแล้ว ไม่สุดที่ นะผมบอกท่านเดิมก่อน ว่าถ้าหมากฮารัมตาฮีดหนึ่งอนุญาต นะ ตรงนี้พี่น้องนะตาฮีดหนึ่งอนุญาตถ้าหมากนี่ฮารัม ในตะเรบอกว่า วะไกรุลอัชริบะเนี่ยมิมมายูซีลุลอักลาเนี่ย ก็คือ อื่นจากประเภทเครื่องดื่มที่เลว จากบรรดาสิ่งที่ทำให้หีลังอากาย สิ่งที่ทำให้การแบ่งแยกของสมองเรานี่มัน บกพร่อง กันบันยี่เช่นเหมือนบันยี่ตัวอย่างบันยี่คือเป็นตระกูลต้นไม้เหมือนกันพี่น้องเป็นพืชชนิดหนึ่ง อ่าเหมือนกับตระกูลของกัญชานี่แหละพวกเนี้ย ไอ้นี่นี่ฮารอมุลไอดอนถือว่าฮารามอิงกาซูโรตาหากว่ามาก อ่าเนี่ย ข้างในว่าบีคีลาฟีมาเรากอลาพิษกันแลทหากว่าหน่อย นะใส่ไปฮิตหนึ่ง วันมุรอดูบิลกอลีนคำจุดประสงค์คำว่าน้อยพี่น้องก็คืออัลลายูอัสซิรอฟิลอักลี ไม่ให้โทษ ไม่ให้ร่องรอยต่ออากายสติปัญญา วะเล่าตัคดีรอนวาฟูตูรอถึงแม้ว่า โทษในทางด้านที่ทำให้ขาดความสมบูรณ์แบบในการ เยกเยกของสมองอากายหรือหรือว่าทำให้ร่างกายต้องทรุดโทรมเลยกา สร้างความเสื่อมโทรมให้กับอวัยวะของร่างกายอันนี้ไหม นั่นก็ถือว่าน้อย นะนะ พี่น้องว่าแม่นใส่ฮิตหนึ่งเหมือนกับแป้งหวานนะอืมเอ๊ะพี่น้องว่าแป้งหวานใส่ได้เป็นศอกอยู่นะนะอันนี้ก็อีกหนึ่ง อ่าเดี๋ยวมีสุดที่พี่น้อง ถึงวันวาบิลกาซีจุดประสงค์คำว่ามากนี่มาอยู่อัสซิรูฟีฮีกาซาลิก นั่นแหละมากที่ว่ากินเข้าไปแล้วนี่ก็ให้เกิดโทษต่อสมอง มีการมึนมีการเมามีการ ไม่รู้จักความเหมาะสมในการแบ่งแยกเลยอากายตรงนั้นถูกทำลาย ฟายายูซูตาอาติกอลีลิมาซุกิโรอันนี้นี่ถ้าหากว่าฮีดหนึ่งเล็กน้อยนี่อนุญาตให้ดื่มให้กินให้สูบให้เสพ เล็กน้อยนั่น นะ จบเกเพียงว่าอนุญาตให้กระทำได้ถ้าว่าเล็กน้อย นะในตารีเล่มที่สองนาทีสี่ร้อย ห้าสิบ แต่ถ้าเราเลฟตุกเลมฟิกนี่ส่วนใหญ่จะบอกว่าถ้ามากฮารัม ถ้าน้อยนี่ไม่พลือเนาะ แต่ผมอยากจะเรียนทำความเข้าใจกับพ่อแม่พี่น้องในตำราเล่มหนึ่งซึ่งเป็นตำราที่ทุกหมู่ไกยัน เล่มเอินเอินโน้พี่น้องบอกแบบกว้างๆแบบมุตตะโลว่า มากฮารัมถ้าฮีดหนึ่งอนุญาตเยอะ แต่ในตะฮรีและยานะนี่บอกตรงกัน บอกปันนี้พี่น้อง บอกว่าเรื่องนี้เทวานน้อยและอนุญาตให้กระทำได้นี่ใช้ในเก่งเพได้นี่ ห้ามบอกคนเอาวาม อ่าห้ามบอกพี่น้องชาวบ้านเรา อืม แต่เดี๋ยวถ้าบอกไปแล้วนี้ลิอัลลายาตาอาเตากาซีรอหูเพื่อป้องกันอย่าให้พ่อแม่พี่น้องชาวบ้านนี้ไปทำมากเกินมาก และวายะตากีดูอันนะฮูกอลีลุนขณะเดียวกันเขาอาจจะยึดมั่นเข้าใจว่าฮีตนึงเลยแต่ใส่ก็ไปซ้ำโยดแล้วอืมแบบนี้ฮีตนึงดอก เลยก็ห้ามบอกพี่น้องชาวบ้าน แต่นี่ผมนำมาบอกแล้วดิ <laughs> แต่บงนี้นี่พี่น้องคือเพื่อต้องการให้พี่น้องเข้าใจให้ชัด ถึงพี่น้องชาวบ้านเอาว่ามเราเข้าใจเรื่องนี้ก็ดี นะแต่ผมก็อธิบายให้ พี่น้องได้เข้าใจให้สุดให้เกลี้ยง เพื่ออย่าให้เข้าใจพลาดอยู่ว่าเอ๊ะใส่เข่งเพก็ได้ฮิตนึง นะ พอแต่ผมไม่อธิบายนี่หลายๆท่านที่ยัง ยึดถือปฏิบัติว่าตาเก่งเกยก็ตรงใส่เก่งเพก็ใส่ใส่ทุกวันพี่น้อง นะเนี่ย เนี่ยเลยจำเป็นจะต้องมาชี้แจงอธิบายตรงนี้ เพราะนั้นในเอียนะพี่น้องในเอียนะตุตอลีบิลแลมเตเซนาที่หนึ่งร้อยห้าสิบหกเนี่ย ไอเทวาฮิตหนึ่งอนุญาตนั่นพี่น้องใส่แกงเพอิดหนึ่งต้มไก่ใส่กะฮิตหนึ่งนี้วายุครอหูอัคลุยาซีริมมินหา มักรุ อ่า ไออนุญาตนั่นแหละพี่น้องมักรุ คำว่ามักรุแสดงว่าชาโรรุนนารงไฮลีกหาง ไม่ใช่รุนนารงไงใส่ที่ใบกัญชาเปล่าๆพี่น้องเนี่ยวไก่กับใบกัญชานะเนี่ยวลามกับใบกัญชาแต่เดี๋ยว ไม่ใช่ปะนั้น มักโรอัคลูยาซีริมมินฮา ไปกิน เพียงเล็กๆหน่อยๆจากฮาชีชะจากกัญชานะ มักโร นะ มักรุฮตรงนี้พี่น้อง มิลไกริกอสดิลมุดาวามาตี โดยที่ไม่มีเจตนาที่จะกินแบบเล็กๆน้อยๆโยโย่ตลอดไป เนี่ย แสดงว่านั่นนานพี่น้องสักที่หนึ่ง นั่นเลยเนาะ เพะนี่ไม่ใช่เก่งทุกวันนานที่ปีหน ใส่ก็สักนิดนึง ไอ้นี่ถือว่ายังอยู่ในกันที่ฮารุสอนุญาต แต่ถ้าหากว่าเล็กๆน้อยๆนี้พี่น้องถ้าน้ำร้อนก็ทุกเช้าและกินน้ำชาต้องใส่ อ่าถ้าชานเก่งเมื่อใดก็ใส่มาสักหยด อันนี้เขาเรียกว่ากอสดิลมูดาวามะ เจตนาที่จะ กระทำเช่นนี้อยู่ตลอดตลอดไป ถ้ามีเจตนาพันนี้พี่น้องเกาลูฮูมินไกริกอสดินมูดาวามานิมัฟฮูมูฮู ในยานะบอกว่าตามมัฟฮูมตีความจากคำพูดนี้แสดงว่าอันนะฮูอิซาตะอาโตฮู มาอากอสดิฮา ถ้าคนนั้นกระทำการ ต่างๆเกี่ยวกับสันทนาการของเรื่องกัญชานี่เพียงเล็กๆน้อยๆนี้ แต่โคสดว่ามาอากอสดิฮากอสดินมูดาวามะ เจตนาร่มในใจก็คือเป็นประจำเลยพี่น้องโยโย่ เจตนาว่าถ้านำร้อนก็ทุกเช้า อ่าเนี่ยถ้าก๋วยเตี๋ยวก็ทุกวัน อ่าถ้าเก่งก็เหมือนว่าเรื่อยๆนั่นแหละวันนี้ไม่ใส่ก็ตัวปลูกใส่ตัวปลูกไม่ใส่ก็ตัวรื้อใส่ ถ้ามีเจตนาร่มก็สดนั้นพี่น้องที่จะ มีลักษณะปฏิบัติเช่นนี้ ฮารูมาเนโนนกะฮารัมเช่นเดียวกัน อ่านี่ฮิตหนึ่งกะฮารัมเช่นเดียวกันพี่น้อง อ่าเนี่ย แต่ทำไมเรานานนานสักที่สมมติว่าไม่ได้มีเจตนาว่าจะเอากัญชามาทำเป็นอาหารเป็นประจำไอ้พันนี้ถือว่าไม่พลือ เพราะฉะนั้นถ้าเราเปิดร้านขายข้าวล่ะพี่น้องหาขายอาหารล่ะ เบอร์เมนูบอกอยู่เลย อ่าปัดเป็ดไก่กัญชา มัน <laughs> ก็ต้องใช้ทุกที่ทุกวันนั่นแหละพี่น้อง เพราะนั้นถ้าลักษณะเช่นนี้ถือว่าฮารูมาเนนนฮารัม พี่น้องต้องเข้าใจนะ เดี๋ยวว่าเดี๋ยวพี่น้องฟังเดี๋ยวหาว่าเออปันปรือโบก็สั่งให้ปิดอย่าให้เปิดคนโอวามว่านี่มาเล้งปะนี่เดี๋ยวคนโอวามกินกัญชากันหมด พี่น้องฟังเล่ให้สุด ก็สดว่าอีไซทุกวันนี่เปิดร้านขายข้าวขายก๋วยเตี๋ยวพี่น้องเลยก็ใส่ใบกัญชาในปอดทุกวันนี่ ฮารูมาพี่น้องฮารัม อ่านี่ฮารัม พี่น้องเข้าใจแล้วเนาะอืม เพราะว่าไล่ไล่ทานนะไล่ไล่คน ไม่ปรืออ่าจานทำ <coughs> เต้นเป็นหวานเราเลยให้กินข้าวได้ เต้นมันเรื่อยๆนี่พี่น้องเจตนาร่มโยโย่ ที่เจตนาร่มปานันเบือโพลกไว้เร็วกลางบ้าน <laughs> เนี่ยถึงโพลกไว้นั้นก็แสดงว่า เรื่อยๆโยโย่แล้วพี่น้องน่าทุกวัน น่านี่ถือว่าฮารัมพี่น้องไม่ได้เช่นเดียวกัน อย่างพอเข้าใจเลยเนาะอ่านี่ไม่ได้เหมือนกัน ปมข้าวในการ แต่จริงแล้วสันทนาการนี่ไม่มีในการตัฟซีรของฟุกฮะในมัซฮับชาฟีอียะห์เสียโดยซ้ำข้อลิงที่ฮีตหนึ่งนี่ แต่ใจคุณมีเหตุผลประการใดถ้าฮีตหนึ่งนี้แต่ถ้ากอซดทำเป็นประจำเรื่อยๆโยโย่นี่ ถือว่าฮาราม อ่าแต่นานๆไม่ได้ตั้งใจปะนั้นมาปบข้าวก็เอ๊ะ เลือดสักกำช่องกำฮะ ไอ้นั่นเล็กๆหน่อยๆไอ้นั่นถือว่าไม่พลือ เนาะ พี่น้องพ่อเข้าใจเลยเนาะแต่บางคนตั้งนาด้วยพี่น้องโลกข้างรื่นทีเดียว เหล็กโกนซึ่งว่าอยู่หลังบ้านพอได้ยบอยู่มั้งพี่น้องมั่งนี้ทดมาตั้งหน้าบ้านเลย <laughs> ยกมาตั้งหน้าบ้านเลย นั่นเจตนารมณ์ยกมาตั้งหน้าบ้านเขบ้านนี่พี่น้องแสดงว่ากอซดอะไร กอสดิลมูดาวามะ มีเจตนารมณ์จะใช้กัญชาโยโย่ประจำเพียงเล็กๆน้อยๆนี่ก็ฮารัมพี่น้องไม่ได้เช่นเดียวกัน อ่าเนาะ พอเข้าใจแล้วเนาะ เอาแล้วถ้ามีความจำเป็นล่ะในการรักษาโรค วายูบาฮูลิฮายาติตตาดาวีไอ้นี่ยูบะ ดิฮารุสกันดิโยอนุญาต เนื่องจากมีความจำเป็นในการเยียวยารักษา อ่าเบนเขาสกัดมา โรคนี้โมวานี่ยาเอินคุณภาพมันน้อยมันเห็นพ้นแช่โรคมันกำเริบอ่ามันต้องใช้น้ำมันสกัดกัญชาต้องใช้อาสารสกัดจากใบกัญชาหรือเอาไปทำยานั้นยานูยานี้อ่านี่ก็ ถือว่าอนุญาตพี่น้อง มาก็ได้ฮีดก็ได้ตราบใดที่มันไม่ให้โทษเลยนะ นะมันไม่ให้โทษนะซึ่งเพราะฉะนั้นเมื่อเป็นยาพี่น้อง อ่าทางโมทางโอโยทางไรต่างๆเขาก็กำหนดปริมาณอยู่แล้ว นะว่าการ อ่ากินทำยานี้ประมาณไหนนะกินขนาดไหน นะขี้เบอร์นะตะโยดนี่ขี้ตบขี้ยศในการโยดได้ปะเนี่ยเขาก็ควบคุมไว้อยู่แล้ว นะนี่ถือว่าอนุญาต แต่เด้ไม่รู้ทำยาพลือไปน้องเดินฉับอยู่เลยเด้ เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาต้มทำยาสักอีกทีนะเนี่ยซากลัวว่าไม่เข้าในเรื่องทำยานี่เลย เนาะ พอลีฮายาติตตาวาตาตาดาวีเป็นองเนื่องจากมีความจำเป็นฮายัด ในการทำยา ถึงบางครั้งยาอื่นก็มีลุยพี่น้องมีของสมมติที่สามารถรักษาได้เลยก็ให้ได้แสดงว่าเราไม่มีความจำเป็นจะต้องมาใช้กัญชา แต่เราใช้ก็เองนี่ทราบว่ามันตรงกันนับสู้อยู่กันให้มันร้อยก็ <coughs> จ้านี่ต้มทำยานี่นะแต่ว่านั่นเลยยี่สิบรายพี่น้องตัดยางควนบายอยู่เลยเดินจับอยู่เลยนะเนี่ย เราอีใช้คำว่าทำยาเสียทางเพศนี่ก็ไม่ได้ พี่น้องพอเข้าใจเลยนะ นะนะฮุกกลมหลักการมันก็อยู่พันนี้และพี่น้องเขาอีปลดล็อกไม่ปลดล็อกกันนี่มันก็อยู่พันนี้และฮุกกลมชะโรฮุกกลมศาสนา อ่านะ อ่าถึงผิดกฎหมายกับคนที่มันสูบมันเสพพี่น้องก็สูบอยู่พันนั้นนะถึงปลดล็อกไอ้ทุกตามกฎหมายก็สูบเสพอยู่พันนั้น คนที่ไม่ยุ่งเกี่ยวพี่น้องถึงผิดกฎหมายทุกกฎหมายก็ไม่ยุ่งเกี่ยวอยู่แล้ว นะเพราะฮุกกลมชะโรหลักการศาสนามีอยู่ เนาะ การสรุปว่าสิ่งที่เราทองมาทบทวนกันณวันนี้พี่น้องสรุปนิดนึงว่า กลัวว่าเรามีเจตนารมณ์จะกินจะดื่มเพียงเล็กน้อยที่ไม่เมาอัน แต่กอสดิลมูดาวามะ เจตนาทำเป็นประจำ ไอ้นี่แหละฮารูมาฮารัม เนาะ ไอ้ช่องทางที่ได้มั่งนั้นพี่น้องฮิตหนึ่งนี้ มีอยู่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์ก็คือนั่นนั่นสักที่ อ่าเนี่ย นั่นทั้งหมดนี้นี้ก็คือ ไปอธิบาย เพื่อให้พี่น้องชาวบ้านอาวาม ได้เข้าใจถึงการ ที่บอกว่า กัญชาเพียงเล็กน้อยไม่ทำให้มึนเมาแล้วเป็นที่อนุญาตนั้น หวังนั้นมันยังไม่สุดพี่น้อง หนึ่งมักโร มักโรแล้วถ้านั่นนั่นที่นั่นมักโรนั่นพี่น้อง มักโรแล้วนั่นนั่นที่แต่พ่อขอสดเจตนามูดาวามาทำเป็นประจำ ไอ้นี่ฮาราม การสรุปได้ว่าเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวเปิดร้านขายข้าว แล้วหมายความว่าทุกวันเมนูใส่กัญชานี้ นั่นก็เรียกว่ากอสดิลมูดาวามะนั่นก็ถือว่าฮาราม ถึงแม้จะเพียงเล็กน้อยสักทีก็ตาม เนาะ กะหวังว่าพี่น้องคงจะเข้าใจเนาะเพราะหลายๆคนพี่น้องมุสลิมมุสลิมะเรา นะต้องการอีเปิดครัว อาหารกัญชามั่งนะเนี่ย ร้านดำชากัญชามั่งนะก๋วยเตี๋ยวก็กัญชามั่งปะเนี่ย นะนี่ก็ถือว่าฮารามเนาะถือว่าไม่อนุญาต เนาะวัลลอฮุอาลัม ก็สุดท้ายนี้ นะขอให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตอบแทนผลบุญความดีความเมตตาของพระองค์นะแก่พ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน นะที่ร่วมกันสนับสนุนที่ร่วมกันช่วยเหลือเพจนะข่าวให้ผ่านหลุมพรางดุนยาของเรา นะซึ่งบางท่านนะได้โอนเข้ามาสนับสนุนในการช่วยเหลืองานศาสนาตรงนี้ เป็นประจำนะผมเองก็ขอชื่นชมในน้ำใจและขอดุอาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้ตอบแทนผลบีผลบุญความดีทางไล่เลเพื่อเป็นเสบียงให้แก่พ่อแม่พี่น้องที่จะ ไปรับไปใช้ผลประโยชน์ณวันอาคิเราะห์วะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
สนับสนุนโดย ผงชาลาซิส ใครชงก็อร่อย
إلهنا إلهنا أنجز لنا عطاءنا واغفر لنا ذنوبنا واشرح لنا صدورنا.
หมอยาคลินิกฝังเข็มครอบแก้วยาจีน รับรักษาแบบแพทย์แผนจีน
إلهنا إلهنا أنجز لنا عطاءنا واغفر لنا ذنوبنا واشرح لنا صدورنا. يا ربي أنت المرتجى وإليك عبدك قد لجا، فارحم قلوبا في الدجى واغفر لنا يا ربنا. يا ربي أنت المرتجى وإليك عبدك قد لجا، فارحم قلوبا في الدجى واغفر لنا يا ربنا. إلهنا إلهنا
นายิบหนังไก่ระเบิด อร่อยเลิศระเบิดทุกคำ
أنجز لنا عطاءنا واغفر لنا ذنوبنا واشرح لنا صدورنا. إلهنا إلهنا أنجز لنا عطاءنا واغفر
ซัมซัมแฟมิลี่ช็อปจำหน่ายสินค้าราคาโรงงาน โรงตีมีดบางแก้ว แปดหนึ่ง รับทำมีดการเกษตรทุกชนิด ตั้งอยู่หน้าโรงเรียนบางแก้วพิทยาคม อำเภอบางแก้ว จังหวัดพัทลุง สนใจสินค้าและบริการโทร ศูนย์ แปด หก สอง แปด เก้า หนึ่ง เก้า ศูนย์ หก บริหารงานโดยช่างมะโสมยีถมัน คุณภาพเหนือราคาต้องมีดตรา แปดหนึ่ง เท่านั้น